รักลูกให้ถูกทาง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ คุณพ่อคนหนึ่งที่เราคิดว่าทำหน้าที่พ่อได้ดีเนี่ยมีความคิดอย่างไร ทุกคนอยากจะเป็นพ่อที่สร้างความสุขให้กับลูก วันนี้ก็เลยเป็นคำถามที่เราเรียนถามอาจารย์กิจการช่วยชูวงศ์ที่มีลูกสาวสองคนเนี่ย เราเรียนถามอาจารย์ว่าอาจารย์คิดว่าการใช้ชีวิตของอาจารย์เนี่ย เป็นแนวทางในการ ที่จะสร้างความสุข ให้กับชีวิตของลูกไหม อาจารย์ตอบมาน่าฟังทีเดียวค่ะ
อีกไม่นานผมก็จะตาย เหมือนกับเราทุกคน เราก็อยากจะสบายใจว่าในวันซึ่ง เราไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย ลูกๆของเรา ก็จะอยู่ได้ด้วยตัวเอง แต่ตอนที่อยู่ด้วยกัน เราก็ต้องทำ ชีวิตของเรา ให้เป็นปุ๋ยที่ดีสำหรับลูกของเราที่จะเติบโตต่อไป เราทุกคนเป็นหลายอย่างครับ เราสะอาดสะอ้านเราดูแลสุขภาพเราอารมณ์ดีเราสนใจเรื่อง งานที่เราทำ เรามีเพื่อนฝูงเรามีเพลงที่เรารักหนังที่เราดู ทั้งหมดเหล่านี้ของเรา เราเลี่ยงไม่ได้มันจะถ่ายถ่ายทอดผ่านไปให้เด็กๆของเรา ผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมทำอยู่ผมจะพยายามทำอย่างเต็มความสามารถ ไม่ไล่บี้ตัวเองจนเกินไปแต่ว่าก็ไม่ได้ปล่อยปละละเลย ผมอยากจะ มีเสื้อผ้าที่สะอาดดีพอ มีหนังสือที่อ่านมากพอ มีหนังดีที่ดู มีเพลงดีที่ฟังแล้ว แล้วเด็กๆก็จะได้ค่อยๆซึมซับสิ่งเหล่านี้ไปจากผม โดยที่ผมไม่ต้องบอกว่าอ่านสิ ทำสิ แต่มันจะเป็นเหมือนต้นไม้จริงๆแดดเข้ามาลมเข้ามาดินเข้ามาเขาก็เติบโตขึ้น เป็นตัวของเขาเองโดยมีเราเป็นคนช่วย
ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว ไม่ใช่เพียงแต่ว่าหน้าที่คุณพ่อคุณแม่ ที่จะให้ลูกรู้จักความสุขเท่านั้น ให้รู้ว่า จิตใจของคนประกอบด้วยอารมณ์มากมาย เมื่อรู้จักอารมณ์อะไร รู้ผลคุณและโทษของอารมณ์อะไรแล้วเราก็จะรู้ว่าในขณะที่สุข ระดับหนึ่งเราสามารถจะทำอะไรที่ดีๆได้ แล้วก็เห็นว่าการสร้างความสุขให้กับคนอื่นก็เป็นหน้าที่ที่เราสามารถจะทำได้เช่นเดียวกัน พบกันใหม่คราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
รักลูกให้ถูกทาง